โอ้ มิดเลย คัตเตอร์เวททั้งหลังครับเหลือประมาณคืบหนึ่ง สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมครับ เข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมนะฮะทินทบัณฑิต แม่รอยดิ้นกันครับแก้วสง่ามากู้รถเกี่ยวข้าว เดี๋ยวสักพักครับ เอาตัว200นะครับ มากู้ แหมนี่คือรถใหม่เลยนะยังไม่ถึงปีฮะ ยังมีรับประกันอยู่จากโคมัสุครับ โอ้ ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับท่านผู้ชม แม่คนขับมันหัวใจจะวายเจ้าของรถนี่ใจไม่ดีเลย จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อ่ะเดี๋ยวพาผู้ชมนะครับค่อยๆรับชมทีละสเต็ปกันไป คันนี้น่าจะอีกยาวนานนะครับเพราะว่าการเข้านั้นค่อนข้างที่จะลำบาก
มาลากรถเกี่ยวข้าวครับ มาลากรถเกี่ยวข้าวแต่ว่าตัวเองลากข้าว เดินเข้ามาแล้ว ยังไม่ได้ดึงเลย ล้มซะก่อน 3 ปีที่แล้วมีการปรับ
ไป ตรงนั้นครับ เดี๋ยวไปดู ว่าพี่แกจะเอาเข้ามายังไง มีหลายคนเลยฮะหลายไอเดียอยู่ ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับกำลังแทงกำลังเช็คทางอยู่ว่าน่วมแค่ไหน ขอนนี่อย่าพลาดนะฮะต้องมีตลอด อ่ะเดี๋ยวรับชมคลิปหน้านะครับคลิปนี้เอามาชิมลางก่อน